สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้พบกับการรีวิว DX Dark Kyoryujin Full Action Version ครับ ครับผม อันนี้ก็จะเป็นงาน DX ตัว P bandai นั่นเองนะครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขาได้มีการขายเจ้า kyoryujin ที่เป็นเวอร์ชัน Full Action ไปแล้วนะครับ กับหุ่นตัวนี้เลยนะครับผมนี่ นี่นะครับ ตัวนี้เนาะ ซึ่ง ก็สามารถที่จะขยับแขนขยับขาโพสท่าได้อย่างฟรีสไตล์นะครับผม แล้วก็ตัวเนี้ยไม่ได้เป็น P bandai นะ พอเขาจะทำเป็นสีดำ เขาก็เลยเปลี่ยนเป็น P bandai นะครับ จากตัวนี้ตอนที่ผมซื้อเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดประมาณ สองพันห้าร้อย กว่าๆนะ ตัวนี้นะครับ พอมาเป็นตัว P bandai ปุ๊บ กระโดดไป สี่พัน กว่าบาทเลยครับผม แค่มีกล่องน้ำตาลขึ้นมาแล้วก็ย้อมสีให้เป็นสีดำนะ กระโดดขึ้นไป สองพัน กว่าบาทเลยนะครับผม ฉะนั้นใครมีตัวนี้แล้วจริงๆ ถ้าไม่ซีเรียสอะไร ก็ไม่ต้องเก็บตัวนี้ก็ได้นะครับ ไม่มีประโยชน์ เพราะว่าประโยชน์ก็คือสีดำแค่เท่ขึ้นแค่นั้นเองนะครับผม โอเค ตัวนี้ก็โดดไปวันนี้ไม่น่าจะมีบทบาทอะไรสำหรับตัวนี้นะครับ เอามาให้ดูเฉยๆว่าเขาเคยมีมาก่อนแล้วนะ อ่ะ ตัว Dark Version นะครับ จริงๆอ่ะมันจะชื่อว่า DX Kyoryujin Dark Full Action Version นั่นเองนะ แต่ว่าผมอ่ะเอา Dark ขึ้นไปไว้ข้างบน เพราะว่า เอ่อ มันก็คือสีดำ ความ Dark ความดุ ความดำอะไรแค่นี้นะครับ ก็ยังคงเป็นเวอร์ชัน Full Action เหมือนเดิมที่สามารถขยับจุดนู่นนี่นั่นได้เยอะแยะนะครับ กล่องนอกกล่องน้ำตาลก็ไม่มีอะไรนะ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับ โล่งๆเนาะ ด้านหน้าก็คือก็เขียนว่า DX Kyoryujin Dark Full Action Version แค่นั้นเองนะ เดี๋ยวผมพาทุกท่านไป Unbox ไปพร้อมๆกันนะครับปะมาครับ เรามาแกะไปพร้อมๆกันนะครับผม ผมก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นเหมือนกันนะ แกะแบบ Unbox แบบนี้เลยนะครับผมก็กรีดแล้วนะนี่ แกะกล่องใหม่ๆเลยนะ ยังไม่ได้กรีดนะครับ
กรีดของเพื่อนๆเลย จิ้มแล้วครับ อ่ะอีกข้างนะครับ อีกด้านหนึ่ง ครับ ชี้ เรียบร้อยแล้วนะครับผมจิ้มมาแล้ว เดี๋ยวเราแกะออกจากกล่องกันมาแกะได้ไหมวะ โอ้ติดแน่นเลย
อ่า ฟ้าบ อ๋อ ก็จะมีกระดาษ อ่า เขาเรียกว่ากระดาษอะไรนะ กระดาษไขปะ อีกหนึ่งชั้นนะครับ อ่า นี่ ก็ปอกเปลือกออกมา โอ้ย ปอกยาก ปอกเย็น ปอกไม่ดีก็ขาดอีก ก็ค่อยๆสไลด์ออกมานะครับ อืม ออกมาสิลูก ประเด็นคือเอาไม่ออกทุกคน เดี๋ยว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 อ่าเดี๋ยวตั้งก็ได้ แค่ติดอะไรเนี่ย นี่ออกมานะครับ จะบอกว่าไอ้กระดาษเนี่ยจะเก็บให้ที่ดีนะ แต่ว่า พอ จะใส่คืนนี่คือแทบเป็นไปได้ยากมากที่จะใส่แล้วมันจะเรียบร้อยแบบเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเอากล่องน้ำตาลออกก่อนนะ นี่คือโฉมหน้าของหน้ากล่อง DX Kyoryujin DARK fullaction Version นะครับ สวยมากนะ มีความเป็นดำม่วงนะครับผม ออกธีมดำม่วงหน่อยนะ แต่ที่เห็นจากตัวรูปเนี่ย ก็สังเกตได้ว่าตัว kyoryujin เขาเป็นสีดำนะครับผม อ่าแล้วก็โพสรูปเดียวกับตัวเดิม ตัวสีเดิมโพสรูปเดียวกันเลยนะครับผม ก็จะมีโลโก้ของ bandai นัมโคอยู่บนนี้เนาะ แล้วก็ bandai แดงอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นชื่อของ DX เขานะครับผม DX Kyoryujin DARK fullaction Version นะครับ อ่า ด้านบน ด้านบนก็ ไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็น สาม ตัวที่ถูกย้อมให้เป็นสีดำนะครับ ด้านล่าง ด้านล่างก็ เป็นภาษา ญี่ปุ่น แปะไว้น่าจะเป็นล็อตฮ่องกงนะของผมอะคิดว่าน่าจะใช่นะครับ อ่ะด้านข้างนะครับ ก็จะมีตัว อ่ากาบูเทล่า อ่าไทเซราท็อปแล้วก็สเตกอจินะครับ ทั้งสามตัวเนาะ เห็นป่ะ เห็นแสงป่ะแสงมันเข้าเนาะ นี่นะครับ ตัวนี้สามตัวเขา อ่า อีกด้านหนึ่งขออภัยนะที่ใช้มือเดียวนะครับผม ก็จะเป็นโพสต์ ของ ตัว Dark Version นะครับ ที่ไปรวมร่างกับตัวอ่าชื่ออะไรนะ อ่า kingohger Zero นะครับ อืม วันนี้คิดดูก่อนว่าจะเอามารวมให้ดูไหมนะ ถ้าเกิดว่าคลิปมันยาวเนี่ยอาจจะไม่ไม่ได้เอามารวมให้ดูนะครับ เพราะว่าหน้าตามันก็จะเหมือนเหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนแค่เป็นสีดำแค่นั้นเองนะครับผม โอเค ด้านหลัง นี่ ก็ ไม่มีแทบไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็จะมีตัวกาบูเทล่าที่เป็นสีดำเนาะสเตกอจิ ที่เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ไทเซล่าที่เป็นสีดำนะครับผม คู่มือจะอยู่ตรงนี้นะ นี่นะครับ คู่มือตรงนี้นะครับ เป็น อ่า toy bandai com อ่า co jp นะครับ เป็น manual พี ดี เอฟ นั่นเองนะครับ ตรงนี้สแกนไปแล้วก็ทำตามคู่มือได้เลยนั่นเองนะครับผม โอเค กล่องก็มีประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอาของข้างในออกมาก่อนนะ เอาออกมาจากกล่องก็เจอความดำแบบนี้นะครับ ดำเมี่ยมเลยนะ สวยมากนะครับ เป็นดำตัดเงานะครับ ดำ ดำตัดเงิน เออ ไม่ได้ตัดเงา ดำตัดเงินนั่นเองนะครับ แล้วก็มีสีทองแซมๆนะ ดูมันเหมาะสมกับคำว่าพรี bandai อยู่เหมือนกันนะครับ ในความรู้สึกผมเนาะ แล้วก็ทำให้ผมมานั่งคิดนะครับว่า เออ จริงๆแล้วเนี่ย เมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับ ช่วงที่ซีรีส์ของเอ่อ kyoryuger ฉายอยู่เนี่ย มันก็เคยมีนี่นานะครับ ที่เป็นตัว kyoryujin สีดำออกมานะ ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวผมหารูปแปะไว้ให้นะ นี่ตัวนี้นะ เออ ก็เลยคิดว่า เออ มันครบรอบ สิบ ปี เขาก็เลยย้อมดำออกมาอีกครั้งหนึ่ง โดยที่ทำให้มันเป็น full action เพื่อให้มันขยับได้มากขึ้นนะครับผม อันนี้เป็นเหตุผลแรกนะ ที่ผมคิดว่าเขาย้อมมาเพื่อ อ่า ให้มันเหมือนของครั้งที่แล้วนะ แล้วก็เผื่อว่าใครที่เมื่อ สิบ ปีที่แล้วอย่างผมเนี่ย ไม่ได้เก็บตัวสีดำของตัว kyoryujin ของ สิบ ปีที่แล้วอ่ะ ที่ย้อมสีดำนะครับ ก็มาเก็บตัวนี้แทนก็ได้นะ เออ แล้วก็อีกเหตุผลนึงก็คือ เอ่อ ก่อนหน้านี้ที่เขาทำการขายตัว kingohger Zero ออกมานะ ก่อนหน้านี้ที่เป็น kingohger ธรรมดาสีธรรมดาสีปกตินะครับ เขาเลยทำตัว Full Action ออกมาเพื่อมาเล่นด้วยกันถูกไหม ตัวนี้มันก็เลยทำออกมาเล่นกับตัว kingohger Zero นั่นเองนะครับผม อ่ะ ก็น่าจะเป็นสองเหตุผลนี่แหละที่ผมคาดเดานะ หรือว่าใครมีเหตุผลอื่นๆรองรับก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันไปทีละตัวดีกว่านะครับ ว่า detail เอยหน้าตาชัดๆแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ไป ก็ขอเริ่มจากไอ้สองตัวเล็กก่อนแล้วกันนะครับผม ตัวนี้ อ่า ไดเซล่านะครับ ของเดิมจะเป็นสีชมพูถูกไหม ตอนนี้ก็ย้อมมาเป็นสีดำแล้วนะ จุดขยับก็จะมีส่วนหางนะครับ ที่ดึงเข้าดึงออกได้นะครับ แบบนี้เนาะ อ่า แล้วก็ส่วนขาตรงนี้สามารถพับได้นะครับ นี่แบบนี้ อ่า ส่วนปากอ้าได้ แต่ว่ามันไม่ได้อ้าจากข้างล่างเหมือน เหมือนปกตินะ มันต้องอ้าจากข้างบนนะครับ อืม นี่นะครับ ก็จะเห็นตัว เอ่อ รูตรงนี้เอาไว้ใส่กับตัวแขนนั่นเองนะครับผม อ่า ส่วนตรงขาขยับไม่ได้นะครับ ตายเลยทีเดียว ขาแข็งมาก นี่ โฟกัสใหม่ เอา อ่ะ ขาแข็งนะ ขยับไม่ได้นะครับ ก็จะเหมือนกับตัว full action ตัวเดิมนั่นเองนะ แล้วก็จะมีรูหมัดอยู่ตรงนี้นะ ต่อมา สเตกจินะครับ ของเดิมเป็นสีน้ำเงินนะ ของใหม่ก็เป็นสีดำ เมี่ยมเลย สวยมาก ก็จะมีตรงส่วนหลังนะครับ ที่ขยับขึ้นขยับลงได้แบบนี้ อ่า ประมาณนี้นะ สุดละ มันก็จะง้างได้สุดนั่นแหละ เพราะจริงๆมันคือเปลี่ยนร่างมาเป็นดาบใช่ไหม แต่ถ้าเอาสวยงามก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า เก็บลงได้ ปากอ้าได้ อ้าข้างบนนะครับ อ้าข้างล่างไม่ได้ ส่วนขาขยับไม่ได้เช่นกัน นะ นี่นะครับ ดีเทลเขา เป็นสีเงินทั้งหมดเลย จะมีทองตัดอยู่ตรงนี้หน่อยหนึ่ง นะ อันนี้ก็จะมีรูมัดอยู่ตรงนี้เช่นกันนะครับ โอเค ต่อไปไปดู พี่ใหญ่ตัวใหญ่ของเรานะครับ Dark Gabutyra Dark Gabutyra นะครับ ของเดิมก็จะเป็นสีแดงนั่นเองนะ ตัวนี้ก็พอย้อมเป็นสีดำแล้วผมรู้สึกชอบกับตัวสีแดงอีกอะ คือมันดำแล้วตาแดงอะ เออ ตาแดงมันก็เลยเหมือนออกจะเป็นตัวร้ายหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่คือผมไม่แน่ใจว่าในซีรีส์ kingohger เนี่ยมีหรือเปล่านะครับ อ่ะ มาดูจุดขยับของเขานะ อันนี้ผมก็โพสท่าให้คล้ายกับหลังกล่องเขานะครับผม ตรงหัวเนี่ยมันขยับได้ โยกได้แบบนี้นะ นี่นะครับ โยกได้ ขยับขึ้นขยับลงได้แบบนี้นะครับ อืม ปากหุบได้ อ้าได้นะ นี่ อ้าได้ หุบได้นะครับ แล้วก็ตรงหางเนี่ยสามารถขยับได้แบบนี้ อาจจะไปข้างหลังแบบซ้ายขวาไม่ได้นะ แต่มาทางขวา ขวาเรานะ ขวาเราได้นะ แต่ไปทางซ้ายไม่ได้นะครับผม โอเค แล้วก็มีจุดไหนอีก ส่วนตรงขา ตรงเท้านี่สามารถหมุนได้ ส่วนนี้จะเป็นบอลจอยนะครับผม เสียบเข้าไปเนาะ ทำให้หมุนได้รอบเลยนะครับผม ทั้งสองข้างทำได้เหมือนกันนะ แล้วก็คอ คอก็สามารถหมุนแบบนี้ได้ด้วยนะครับ นี่ เออ เท่ปะล่ะ แล้วก็มีมือจิ๋วนะครับ ยกขึ้นยกลงได้แบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็ส่วนตรงนี้ต้นขาตรงนี้ก็โยกได้เช่นกัน มันทำให้ อ่า จุดขยับมันขยับได้เกือบทั้งตัวเลยอ่ะ มันก็เลยค่อนข้างจะสนุกนะครับ เขาน่าทำแบบนี้มานานแล้ว <laughs> นึกออกไหม ถ้าเกิดว่าทำออกมานานแล้วเนี่ย ผมว่าขายดีมากๆนะ หลายๆขบวนการเลย ก็ทำออกมาใหม่ก็ได้ ผมว่าถ้าเป็นแฟนเซนไตเนี่ยยังไงเขาก็ซื้อนะครับผม อย่างผมเนี่ยผมก็ซื้อนะ อ่ะ แล้วก็ตรงขาเนี่ยก็พับแบบนี้ได้อีกนะครับ อาจจะติดหน่อย ติดข้างล่างหน่อยนะ แต่ก็พับได้ เตะมาข้างหน้าได้แบบนี้นะครับ อืม ประมาณนี้จุดขยับของกาบูเทร่านะครับ เดี๋ยวได้เวลาไปรวมร่างแล้ว ป่ะ รวมร่างกันเป็น Dark Kyoryujin ดีกว่า ไอ้สองตัวอยู่ไหน อยู่นี่ นี่ รุย โอเคครับ ก็เมื่อกี้ผมลองไปสแกน คิว อาร์ Code หลังกล่องนะครับ ที่เป็น manual มาแล้วนะ คือช็อกมากทุกคน คือผมจำไม่ได้ว่ามันประกอบยังไงใช่ปะ ก็เลยลองไปสแกนดู ปรากฏว่ามันบอกว่าไงรู้ไหม มันบอกให้ผมอะไปดูคู่มือ อ่า กล่องเก่า กล่องที่เป็นตัว ตัวสีปกติอะ เออ kyoryujin สีปกติอะครับ คือช็อกมาก คือ อื้อหือ ถ้าเกิดว่าสมมติว่าคนซื้อกล่องนี้เลยแล้วไม่ซื้อกล่องนู้นขึ้นมานี่คือจบเลยนะ เออต้องแบบ อืม ก็ไม่เป็นไรผมไปดูของเก่ามาแล้วนะครับ ก็ใครที่ซื้อมาแล้วไม่ได้ซื้อตัวเก่าเนี่ยประกอบตามผมไปละกันนะครับผม โอเค เริ่มจากตัวเล็กแล้วกันนะครับผม อ่าไดรเซล่านะครับ ก็ดึงออกดึงหางออกแบบนี้นะครับ แล้วก็พับ ตัวเขาไปแบบนี้นะครับผม แล้วก็อ้าปากพึบแค่นี้เสร็จแล้วนะครับ รอไปไปรวมร่างเนาะ ตัวสเตกจินะครับผมก็ถอดข้างหลังออก ถอดหลังออกมาแบบนี้นะ แล้วก็ เอาครีบเข้าออกมานะครับนี่ มันก็จะกลายเป็นตัวดาบนะ ส่วนตรงดาบตรงนี้นะครับ สามารถแบะออกกลายเป็นโล่ได้ด้วยนะครับผม อืม นี่เสร็จแล้ว ทำไว้รอเลยก็ได้ แล้วก็ตัวนี้สเตกจิก็อ้าปากพึบ แล้วก็หมุนด้านนี้ไว้นะครับผม โอเค ต่อมาในส่วนของดาร์กบูเทล่านะครับ อ่าค่อนข้างจะวุ่นวายหน่อย <laughs> ก็ถอดหางนะครับถอดหางออกแบบนี้ชืบอ่าหางออกมา หางเนี่ยก็กางออกแบบนี้เลยฟ้าบออกมานะครับ แล้วก็พลิกด้านหลังเราจะเห็นตัวกิฟที่ถูกซ่อนอยู่นะ ก็แงะออกมานะครับ แงะออกมาเลย แงะมาไว้รอไว้แบบนี้ นะ เอาวางไว้ก่อน แล้วก็ ต่อมา เริ่มเหนื่อย เริ่มยาก อ่ะ ก็ หงายตัวกระบุเทล่าออกมานะครับ จะเห็น ปุ่มสองปุ่มตรงนี้ ขาบังอีกนะครับ นี่เห็นปุ่มสองปุ่มตรงนี้ไหม นี่นะครับ กดแล้วก็ดึงลงมานะครับ กด แล้วก็ดึงลงสไลด์ลงมาโฟกัสหน่อยสิเออ ดึงลงมาฟึบแบบนี้นะครับ จากนั้นก็พับตัวขาเข้าไป แบบนี้นะ อ่า ได้ตัวส่วนขามาแล้วกระบุเทล่าก็จะแหงนอยู่แบบนี้นะครับผม อ่า จากนั้นทำไงต่อ จากนั้นพับลงมาครับ เกิกเกิก ระวังขาเล็กหักนะครับทุกคน อ่า แบบนี้เนาะ ประมาณนี้ละกัน นี่นะครับ เงยขึ้นหน่อย ยังไม่เห็น ชืบ อืม แล้วก็ทำการบิดครับ บิดตัวเขาไปแบบนี้ ปื๊ด เอาขา เอาขาเล็กลงก่อน แล้วก็บิดลงนะครับ นี่ ได้มาแล้วนะครับ จากนั้น จะเห็นตัวสลักแขนนะสองข้างที่ถูกแอบอยู่นะครับ บิดออกมา ฟาบ ฟาบ ออกมา แล้วก็กดลง แบบนี้ ปื๊ด อ่า ข้างหนึ่งออกมา นี่ ใกล้แล้ว แค่นี้เองนะครับ แปลงร่างไม่ยากนะสำหรับตัว kyoryujin นะครับ ก็เอาตัวไดเซล่านะ เสียบเข้าไปเลย อ่ะ เพื่อความเท่นะครับ ก็ง้างออกมาหน่อยหนึ่ง เอ้ย เสียบเข้าไป งอแขนหน่อยหนึ่งนะ นี่เท่ๆนะครับ อีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันก็ เอาตัวสเตกัจจิเสียบเข้าไป เออ นี่นะ แล้วก็เอาดาบเก็บก่อนก็ได้ เป็นดาบนี้ดีกว่าเนาะ สวยกว่า เสียบเข้าไปที่มือนะ นี่ ใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคน หันหลังหุ่นมานะครับ จะเห็น จะเห็นตรงนี้ กิ๊บตรงนี้สองตัวนะครับผม ให้เอาตรงนี้สองอันนี้ไปเสียบด้านหลัง แบบนี้ เออ แล้วก็สุดท้ายนะครับผม หันหน้าหุ่นออกมาแบบนี้ ฟ้าบจะเอ๋ เสร็จแล้วครับผม Dark Kyoryujin ด้วยสิทั้งตัว นี่เทปะล่ะ ตอนแรกก็กะจะไม่เอาไปรวมให้ดูนะครับผม แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ ก็เลยเอามารวมให้ดูแล้วกันนะครับ แต่ขอสคริปต์ไปเลยเป็นฉากหมุนไปเลยแล้วครับ ก็คือสองตัวนี้รวมกันก็จะเป็น อ่า ชื่ออะไรนะ King Kyoryujin Dark Version นะครับผม มาดูกันนะครับว่าเท่ไหมครับผมก็จบลงแล้วครับสำหรับการรีวิวหุ่นยนต์ DX Kyoryujin Dark Full Action Version นะครับผมเป็นงาน P bandai อีกตัวนึงที่แฟนเซนไตเนี่ยไม่ควรพลาดนะครับ คนที่ไม่เคยเก็บเมื่อ สิบ ปีที่แล้วที่เป็นสีดำโนก็มาเก็บตรงนี้แทนก็ได้เหมือนผมนะครับ ตัว Full Action เนี่ยมันยังไม่หมดถูกไหมครับ ตอนนี้มันยังเหลืออยู่อีก ห้า ตัวด้วยกันนะ ก็จะมีตัว part เสริมอีก สี่ ตัวนะครับ ก็คือสีเขียวสีดำโนที่เป็นสมาชิกของของตัวซีรีส์เขาแล้วก็จะมีตัว ตัว ตัว ตัวเขาเรียกอะไร ไอหัวเหล็กอะ ไอหัว หัวค้อนอะ แล้วก็ตัวค้อนสีฟ้านะครับ สีเงินกับสีฟ้าอีกสองตัว บวกกับตัวสปินโนอีกหนึ่งตัว ก็เป็นห้าตัวนะครับ ตอนแรกผมเข้าใจว่า เฮ้ย เกือบดีใจอะ เอ้ย จะทำเป็นทั้งซีรีส์เลยหรือเปล่านะ แต่พอมานั่งสังเกตตัวหุ่นแล้วนะครับ ปรากฏว่า อย่างเช่นตรงหน้าอกตรงนี้นะครับ สองตุ่มตรงนี้เนาะ นี่นะครับ เป็นเหมือนรูกิฟนะ แต่ไม่มี เป็นรูตันนะครับ เท่ากับว่า เอ่อ สองปุ่มเนี้ย สอง สองกิฟตรงนี้นะครับ มันจะเอาไว้ติดหน้าอก ตอนแรกสุดยอดไง พอมันตันปุ๊บ ก็เท่ากับว่าคิดว่าคงไม่มีไปถึง อ่า บากิกัส ใช่ปะชื่อบากิกัสปะไอตัวไดโนเสาร์คอยาวอ่ะ แล้วก็ตัว ไดโนเสาร์น้ำที่เป็นตัวยานน้ำอ่ะ ก็คงไม่มีเหมือนกันนะ คงจะจบแค่ตัวสปิโนนั่นแหละนะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะสำหรับการรีวิว DX Kyoryujin Dark Version วันนี้นะ ก็ขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับ สำหรับใครที่อยากได้หุ่นตัวนี้นะ อ่ะ ให้เลื่อนลงไปดูที่คอมเมนต์นะครับผม ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็ จิ้มลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้นะครับ ไปซื้อได้เลยนะครับผม อ่ะ ทำไมผมถึงให้ไปจิ้มลิงก์นั้นนะครับ เพราะว่าถ้าคุณซื้อผ่านลิงก์นั้นผมจะได้ค่าคอมมิชชั่นด้วยนะครับผมก็ อ่า ห้าบาทสิบบาทก็ยังดีถือว่าเป็น ผู้สนับสนุนช่องอีกช่องทางหนึ่งนะครับผม โอเค หรือใครอยากได้ของเล่นชิ้นอื่นๆในช่องที่เคยรีวิวไปเนี่ยให้ไปที่หน้าช่องเลยนะ แล้วก็สังเกตนะครับ ตรงลิงก์ที่อยู่หน้าช่องนะ จะมีที่เขียนว่า My Collection Shop นะครับ กดเข้าไปดูได้เลยนะครับ ผมจะรวบรวมลิงก์ที่ผมเคยรีวิวของเล่นชิ้นไหนไว้เนี่ยจะ จะเอาไปใส่ให้ไว้ให้ในนั้นนะ ถ้าผมเจอเดี๋ยวผมจะไปใส่ไว้ให้นะครับ จะมีอัปเดตเรื่อยๆนะ ก็ซื้อผ่านช่องทางนั้นก็ได้นะครับ ผมก็จะได้ค่าขนม ห้าบาทสิบบาทก็ยังดีนะครับผม โอเค ประมาณนี้ วันนี้ไปแล้วครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่อง Thisisatoy ไว้นะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย ผมลงคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้ามาดูกันเป็นคนแรกๆเลยนะครับผม ไปแล้วครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ